เดินไวกับวิ่งเหยาะๆอะไรดีกว่ากันครับ ก็การออกกำลังทั้งสองอย่างนี้นะคะ ทั้งเดินเร็วหรือว่าวิ่งเหยาะๆเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายประเภท cardio ก็คือเราออกแล้วเนี่ยหัวใจเต้นเร็วขึ้นนะคะ เป็นจังหวะสม่ำเสมอต่อเนื่องเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง ด้วยความที่หัวใจเต้นเนาะมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราวิ่งแบบเบาๆไม่ได้วิ่งเร็ว แต่ทีนี้ก็คือได้ประโยชน์ทั้งคู่แหละ มันจะต่างแค่เรื่องของการลงน้ำหนักแค่นั้นเอง หรือว่าที่เรียกว่า weight bearing ก็ขึ้นอยู่กับคนไข้ด้วย ถ้าหากว่าคนไข้อะน้ำหนักตัวเยอะๆ การออกกำลังแบบลงน้ำหนักอะค่ะ พวกวิ่ง พวกเดินเร็วอย่างนี้นะคะ หมอปอก็อาจจะยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้แบบมีปัญหาเรื่องเข่าสำหรับคนที่น้ำหนักเกินเนี่ยก็แนะนำนะคะ เป็นการออกแบบ non weight bearing ก็คือลงน้ำหนักไม่เยอะนะคะ อย่างเช่นการปั่นจักรยาน เครื่องเดินอากาศ หรือว่า elliptical นะคะ หรือว่าการว่ายน้ำพวกนี้ก็จะช่วย save หัวเข่าของเรา แต่ถ้าคนไข้คนไหนไม่ได้มีภาวะน้ำหนักเกินนะ บี เอ็ม ไอ หรือว่าดัชนีมวลกายไม่เกิน ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า นะคะ ก็สามารถที่จะเดินเร็วหรือว่าวิ่งเหยาะๆได้นะ ก็เป็นการฝึก cardio เพื่อให้หัวใจเราแข็งแรง แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญได้นะคะสำหรับคนไข้มือใหม่นะคะ ที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน แล้วก็น้ำหนักตัวไม่ได้เกินมากไม่ได้เยอะมากนะคะ อาจจะใช้การเดินไวๆหรือว่าวิ่งเหยาะๆเริ่มต้นก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวพอเราออกไปสักระยะหนึ่งอะค่ะ หัวใจเราแข็งแรงขึ้น เราออกแล้วเราเหนื่อยไม่เท่าเดิมอะคือเหนื่อยน้อยลงอะเราก็จะสามารถ step ความหนักของการออกกำลังกายเพิ่มได้เองนะคะ อย่างเช่น สมมติมีลู่วิ่งก็อาจจะเดินและปรับความชันเพิ่มขึ้นหน่อยนะคะ หรือว่าวิ่งให้เร็วขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับคำแนะนำของ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ก็คือให้ทุกคนนะไม่ใช่แค่คนไข้นะออกกำลังกายแบบ cardio นะคะ ที่ระดับความหนักระดับปานกลางก็อาจจะอยู่ที่ประมาณการเดินไวกับการวิ่งเหยาะๆเนี่ยแหละ หรือว่าเราพูดเวลาที่เราออกกำลังแล้วอะค่ะ เราพูดนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าพูดได้เป็นประโยคสั้นๆนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับเหนื่อยหอบจนพูดไม่ได้เลย อันนี้ก็สังเกตง่ายๆนะคะ ระดับของการออกกำลังกาย แต่ถ้าเราออกกำลัง cardio แล้วเรายังร้องเพลงได้เรายังคุยได้ชิวๆเลย อันนี้อาจจะเบาเกินไปนะคะ ก็ให้พูดได้เป็นประโยคสั้นๆ หรือว่าเป็นวลีนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นการออกกำลังที่ความหนักระดับปานกลาง ก็แนะนำ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ตาม ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ และที่สำคัญนะคะในคนไข้เบาหวานนะ ถ้าคุณอยากที่จะรักษาที่สาเหตุ แล้วก็ไม่อยากจะกินยาไปตลอดชีวิตนะ หมอปอแนะนำเรื่องของการฝึกเวทเทรนนิ่งนะ การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ เพื่อที่จะช่วยให้ระบบเผาผลาญของคุณเนี่ยกลับมาทำงานได้ดีอีกครั้งหนึ่งเผาผลาญน้ำตาลได้เป็นปกตินะคะทำให้น้ำตาลไม่เหลือค้างในเลือดสูงจนเกินไปเวลาที่เราทานอะไรเข้าไป แล้วก็คนทุกคนเลยนะคะ มวลกล้ามเนื้อเราสลายหายไปน้อยลงตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็แนะนำฝึกเวทเทรนนิ่งนะคะ เริ่มจาก body weight ง่ายๆก่อนก็ได้ ก็จะช่วยเป็นการรักษาระบบเผาผลาญของคุณนะคะ ให้ยั่งยืนเผาผลาญดีไปตลอด แล้วก็ป่วยยากนะคะสำหรับโรคในกลุ่มพวก เอ็น ซี ดี นะ ก็พวกเบาหวานความดันไขมันพวกนี้นะคะ